อายุ สามสิบสาม ปี ป่วยเป็นโรคปวดท้องโลหิตจาง ขอสมัครเป็นสมาชิกทอผ้า โถ ไม่เป็นไรจ้ะเนี่ย ได้พบกันแล้ววันเนี้ย สมัครเป็นสมาชิกทอผ้าเถอะนะ ได้มีเงิน
เมื่อพระองค์ท่านเสด็จไปที่ประเทศจีน ทางรัฐบาลจีนได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจที่ทรงช่วยเหลือชาวบ้าน เพราะว่าตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ โรงงานหลายโรงงานก็ต้องปลดพนักงานออก เงินรายได้ที่เคยมาเลี้ยงครอบครัวของเขาเนี่ยมันจะหายไปทันทีเลย นั้นก็เลยทรงซื้อที่ดินบ้าง ทรงขอที่สาธารณะบ้าง ตั้งเป็นฟาร์มตัวอย่างขึ้นมาเพื่อจะให้ความรู้กับคนเหล่านี้แล้วมาเป็นลูกจ้างในฟาร์ม ทางประเทศจีนเขาก็ทูลเกล้าถวาย พันธุ์หมูจิ้นหัว นะคะ ซึ่งออกลูกมากมาย แล้วก็เป็นหมูชั้นดี แล้วก็มีเป็ดอี้เหลียง ก็เป็นสองอย่างซึ่ง ถวายมาให้พระองค์ท่านทรงช่วยเหลือราษฎรในโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่าน ก็เป็นของหวงมาก เขาจะไม่ไม่ให้ใคร แต่เขาก็เต็มอกเต็มใจถวายพระองค์ท่าน เขาทราบดีว่าพระองค์ท่านไม่ได้ทำเรื่องการค้า พระองค์ท่านทำเพื่อให้ราษฎรไทย ซึ่งยังเดือดร้อนอยู่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมา เลี้ยงปากเลี้ยงท้องประชาชน